ท่านผู้ชมครับที่อยู่หน้าจอของท่านผู้ชมกันสีเขียวเขียวตรงนี้นะครับ เสียเพิกครับหรือผู้ใหญ่เพิกนะครับนะเสียเพิกนะครับไปแล้วครับแล้วก็เจอกับหมายเลขสีขาวนะครับคันนี้แพะบินครับ เจ้าแพะบินนะครับในนามของนเรศฟาร์มนะครับวิ่งให้กับโปรเฟนเดอร์ นะครับ โอ้โหไปดีเหลือเกินครับสำหรับเจ้าโช้คอัพโปรเฟนเดอร์เซ็ตโช้คโดยโช้คพอยต์ครับเดี๋ยวมาดูรอบนี้บินอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับโอ้ยหัวจิตหัวใจมันบอกแล้วว่าคันเบาไม่มีแล้วครับตอนนี้เหลือแต่คันเร่งล้วนๆเหลือแต่คันเร่งล้วนๆแล้วครับตอนนี้คันเบาไม่มี เจ้าแพะบินนะครับโอ้โหตัวนี้นี่ถือว่าสไตล์ของเขาชื่อเล่นชื่อว่าบังเล็กนะครับธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านเขียงแพะนะครับที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหตัวนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนเรศฟาร์มนะครับวิ่งให้กับหลินหลงด้วยเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับตรงนี้ผ่านอุปสรรคตรงนี้พาได้นะครับในรุ่นของปีกนก กล้องจับมาที่ขันขาวนะครับเสือเพิกไปไหนเอ่ยโดนอีกแล้วหรือเปล่าชูยาวๆตรงนี้มีสายดักอยู่นะโค้งซ้ายดักอยู่โค้งซ้ายดักอยู่เปิดโค้งซ้ายไว้ยังไงครับเปิดโค้งซ้ายยาวๆตรงนี้เปิดซ้ายมาแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็
ตอนนี้เร็วมากไม่ได้ตอนนี้เร็วมากไม่ได้ครับ
พี่เจี๊ยบได้มาบรรยายหน้าจอและคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเมื่อกี้
ตอบมาเลยนะครับตอนนี้ใครอยู่หน้าจออยากจะถามอะไรคิดถึงกันยังไงวางทักทายกันมาดูตรงนี้ครับทุกท่านครับโดดโดดยาวไม่ยาวเท่าไหร่แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งมีอีกช็อตหนึ่งโดด
โอ้โห
ยาวอีกแล้ว
โดดสวยครับ
โอ้โหนี่ครับการเก็บอาการของโช้คอัพ
คอมเมนต์มาได้เลยครับพี่ยักษ์ครับ
นะครับโปรเวนเดอร์การเก็บอาการของโช้คพอยต์นะครับแหมเซ็ตโช้คมาดีเหลือเกิน
ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านครับ120 กว่าท่านนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชม100 กว่าท่านด้วยนะครับนะแหมสนุกจริงๆครับตอนนี้
คอมเมนต์ก็เข้ามาตอนนี้พี่เจี๊ยบ
ฝากทักทายมาครับ
ชมภัยอีกแล้ว
อยู่กับสวัสดีพี่น้องชมภัยด้วยนะสวัสดีพี่น้องชมภัยด้วย นะดูอยู่ทางบ้านเหมือนกันท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและท่านผู้ชมที่อยู่ทางสนามนี่สนุกสนานแน่นอนครับ เข้ามาระยะประมาณ100 เมตรสุดท้ายครับสำหรับเจ้าแพะบินนะครับ โชคพอยโปรเฟนเดอร์หลินหลงครับ เข้ามาแล้วครับนันเลศฟาร์ม เรียบร้อยครับกดเวลานะครับแหมรถนี่คุมอาการดีเหลือเกินครับสำหรับเจ้าบางเล็ก ฝากทักทายด้วยครับฝากทักทายไปด้วย
โตโต้
โห มาแล้วครับเรียบร้อยเอ้าปั๊บเสียเพิกผู้ใหญ่เพิก เสือเพิกยังไงเอ่ย
เมื่อกี้คว่ำไปใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
โอ้โหคันนี้คว่ำไปครับเมื่อสักครู่นี้ S แรก S2 ติดอีกแล้วเมื่อกี้ไปคุยกับพี่เพิกแล้วนะผมเรียกเขาพี่เพิกพี่เพิกแกบอกว่ารถเซ็ตมา cross country มาเจอแบบนี้ไม่เป็นไรต้องยอมรับสภาพครับ ต้องยอมรับสภาพเพราะรถเขาเซ็ตมาไม่สูงมากเซ็ตมาแบบเตี้ยๆแล้วโช้คอัพเขาไม่ได้อัดแข็งมากจนเกินไป นะครับ
ชมไปผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาแข่งที่สนาม live hardcore อยู่ที่อีกสนามครับเราไม่ได้ไลฟ์ครับ
ชมไพรนะครับชมไพรเดี๋ยวจะตามเก็บให้แล้วกัน
ครับ
นะเดี๋ยวตามเก็บแต่จริงๆเดี๋ยวชมไพรก็ต้องมาวิ่งลายคู่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ต้องกลับมาวิ่งลายคู่เหมือนกันนะครับสำหรับกลุ่มของชมไพร
ครับ ฝากกดติดตามไว้มาวิ่งลายนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ฝากกดติดตาม มาเหมือนกันครับมาเหมือนกัน
ทุกรุ่นจะต้องมาวิ่งลายนี้ครับลายสนามกลางนะครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู คู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่เพิกนี่ ขึ้นมาในเหลี่ยมนี้ก่อน ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับอดิศักดิ์ศรีสุริยะนี่นักแข่งจากสะเดานะครับภาคใต้ วิ่งให้กับเพชรบุรีล้อโตด้วยคีป๊อปปูล่า เจอกับกบจินเลิงครับคนนี้นี่แรงจริงๆครับกบคนสร้างบ้านนะครับ แบงก์การยาง รถมีปัญหาครับล้อหน้าขวาไม่ทำงาน เขาไม่มีแอร์ล็อกเขาไม่มีอะไรครับสวัสดีนะเจี๊ยบสวัสดีด้วยครับสวัสดี เจอกันสีขาวครับวิเชษบินมาลาครับ ชกพอยครับหลินหลงยางหลินหลงอะ นเรศฟาร์มครับฟาร์มแพะ เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูทั้งสองคันให้ดีนะครับโดยเฉพาะคันสีขาวนี่โชคพอยครับโปรเฟนเดอร์ โชคพอยครับเดี๋ยวจับตาดูให้ดี ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับแพะจะบินหรือเปล่าภายใต้แบรนด์โชคอัพของโชคพอย จะไปได้ดีหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเบรกแรกตรงนี้ครับจำแรกตรงนี้เดินคันเร่งมายาวๆมาแล้ว เดินคันเร่งมายาวๆมาแล้วอ้าวผู้ใหญ่เพิกคว่ำไปแล้วครับ รถผู้ใหญ่เพิกคว่ำไปแล้วแล้วมาดูเจ้าแพะบินตรงนี้ครับ เอารถเลนคิวไปนู่นรถไถไปหัวเอสนู่น โอ้ยมาดูครับท่านผู้ชมครับภาพอยู่ที่ตอนนี้นี่จับตาที่แพะบินแล้วครับตอนนี้ โชคพอยครับหลินหลง นเรศฟาร์ม โอเฟนเดอร์ครับจะบินได้แผงฤทธิ์ได้ขนาดไหน
พี่ครับขอทางหน่อยนะครับ
โอ้โหรถนี่ไม่มีเก็บอาการดีเหลือเกินครับโช้คอัพนี่เซ็ตมาดีครับ โช้คอัพนี่เซ็ตมาดีครับเก็บอาการไม่มีกระเด้งกระดอนเลยไม่มีแถมฮะเวลาจำกันมาแต่ละลูกนี่ไม่มีคำว่าแถมแถมหน่อยฮะถ้าเซ็ตโช้คมามีประมาณแถมหน่อยกระเด้ง2-3 ทีนี่นึบนึบนึบมาตลอดเลยเอาแล้ว มาดีเหลือเกินครับโอ้ของดีต้องบอกต่อครับโช้คพอยต์นะครับโดยแบรนด์ตรงนี้ใช้โช้คอัพของโปรเฟนเดอร์ครับเซ็ตโช้คโดยโช้คพอยต์โดดยาวๆโดดปุ๊บอยู่จริงๆด้วยฮะโดด ปุ๊บอยู่โอ้โหอยู่จริงๆด้วยนี่นะครับ นี่ สมราคาคุยจริงๆครับโช้คพอยต์นี่โปรเฟนเดอร์นี่สมราคาคุยจริงๆสมราคาคุยจริงๆครับมาจริงๆฮะยอมรับเลยครับ เห็นกับตานี่ยอมรับเลยครับการเซ็ตโช้คนี่สุดจริงๆครับ โอ้โห เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับอีกเนินหนึ่งเนินสุดท้ายนะครับเนินสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดู จะแผงฤทธิ์ได้ขนาดไหนตั้งลำก่อนเดินคันเร่งเดี๋ยวตั้งลำตรงๆเดี๋ยวจะไปยาวๆให้ดูครับ เจ้าแพะบินครับวิเชษบินมาลานเรศฟาร์มครับเดินครับเดินคันเร่งยาวๆชูดปั๊บปั๊บอยู่จริงๆไม่มีกระดงกระแดนไปไหนแล้วครับอยู่ปุ๊บเลยฮะนี่อาการเซ็ตโช้คมือระดับมืออาชีพนะ สุดจริงๆครับสุดจริงๆ เข้ามาในสนามแล้วเข้ามาจุดสุดท้ายแล้ว เข้ามาแล้วครับหมายเลข69ครับ นเรศฟาร์มครับหลินหลงโชคพอยต์ครับโปรเฟนเดอร์โอ้โหสุดจริงๆครับแหม พอแล้วไม่ต้องกรี๊ดแล้วถึงแล้ว สตาร์ทออกไปแล้วครับคู่นี้ กบจีนเรืองครับคันสีบอล คันสีแดงนี่สะดาวออฟโรดครับ อดิศักดิ์ศรีสุริยะในตระกูลศรีสุริยะครับ สีบอลนะครับจากสุพรรณบุรี วัดไผ่โรงวัวครับกบคนสร้างบ้านกบจีเริงโดดช็อตนี้ป๊าบก็ให้โอ้โหอดิศักดิ์เซ แหมคุมรถอยู่ครับคุมรถอยู่มีเซเมื่อกี้มีเซขวานิดนึงเกือบไปเหมือนกันครับเอาละครับไม่มีใครยอมใครคู่แบบนี้สนุกครับต่อแบบนี้ไปสนุกจับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีคันสีบอลนี่สุพรรณบุรีคันสีแดงนี่มาจากภาคใต้ครับสะเดาออฟโรด สุดๆของเมืองไทยครับติดกับมาเลเซีย โดดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับจุดนี้ชูขึ้นมาอีกรอบเปล่าอดิศักดิ์เกาะแผลขึ้นมา แล้วก็กบจินเริงตามครับกบจินเริงนี่ตามติดเข้าไปตามติดเข้าไปโอ้โห เอาแล้วไอ้แพะบินไอ้แพะบินนี่คือก้างชิ้นใหญ่ของเองแล้วทั้งสองคันนี้ สองคันนี้คือก้างชิ้นใหญ่แล้วครับแพะบิน เอาแล้วครับมีแล้วครับมีแล้ว โดดออกมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะดูถ่ายงัดเนินถ่ายงัดตรงนี้ tabletop ถ่ายงัดโอ้โห เอาพี่เดชเอ้ยอดิศักดิ์ศรีสุริยะนี่ไปแล้วไปที่โอ้ยกบจินเลยมีเซมีเซมีเซครับโอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้ก้างชิ้นใหญ่ของไอ้แพะบินแล้วโอ้โหเอาละไอ้แพะสายหน้าเลยมึงขับแบบนี้กูยอมมึงขับแบบนี้นี่กูยอมแล้วโอ้โหมันไปสุดจริงๆครับคู่นี้ครับสุดจริงๆครับ มีคนบอกว่าระวังท้ายงัดมันอยู่ที่จังหวะการเติมคันเร่งครับถ้าเติมดีๆท้ายไม่งัดครับโอ้โห เนี่ยอย่างนี้นะครับไม่รู้มันจะอยู่ครบ 8S หรือเปล่า มันจะอยู่ครบหรือเปล่าจะพังก่อนหรือเปล่าครับ อดิศักดิ์ศรีสุริยะล้อหน้าเริ่มไปแล้วครับเริ่มแบะแล้ว ล้อหน้าด้านขวาเริ่มไปนิดๆนะโอ้โหปีกนกเริ่มไปนิดๆครับ วิ่งให้กับเพชรบุรีล้อโตครับ โอ้โหกบกินเลิงนี่รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันไอ้คันแดงนี่ไม่รอดหรอกประมาณ 4S พัง เอาแล้วครับเข้ามากดเวลาเหมือนกันครับสำหรับกบจินเลิง คู่ต่อไปเตรียมครับ คู่ต่อ อันนั้นเอามาหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องเช็ค ในกลุ่มของ เพื่อนๆกันนะครับที่ไอ เอารถอะไรมาขายอยู่ตรงปากทางไอ้ตรงหน้าเต็นท์ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจลองเช็คดูไอเพชรเกษมอะ หรือว่า
หน้างานนะครับโอ้โหมีร้านค้ามีอะไรผมเห็นรถเต็นท์เต็นท์หลังคาจอดเต็มเลยพี่
ครับ มี โอ้โหสวยนะสวยโอ้โห
สวยครับ เดี๋ยวดูการบินนะครับ
ไม่พูดแล้ว ไม่โฆษณาอะไรแล้วมาดูรถก่อนดีกว่าครับตอนนี้
โอ้โห
นะครับคันสีแดงแดงนี่
โอ้โห
สีแดงแดงนี่มาจากสะเดาออฟโรดครับเมื่อกี้นี่โชว์สเต็ปอีกแล้ว
สะเดาเป็นไงครับภาคใต้ของหัวใจรัวๆนะครับผมรัวๆนะครับ
โอ้ยเมื่อกี้นี่เจ้าจูเนียร์โชว์สเต็ปนะครับบินลอยจริงๆนะครับเดี๋ยวท่านมาเลย
นี่ครับ โอ้โห สะเดาออฟโรดนะครับ
เปิดขวาตรงนี้ออกมาเปิดขวาตรงนี้ออกมาแล้วก็ยังไงท่านผู้ชมลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วตรงนี้
โอ้โหสวยครับ โอ้โห โอ้ โอ้โห
เนี่ยตรงนี้โอ้โห คู่แข่งเขาไปไหนกบจีนเลิง
เอาถ้าเผาไปหักนี่กินยากนะครับ
กลับมาดูกบหน่อยเด้ภาพกลับมาดูกบหน่อยกบจีนเลิงอยู่ไหนกบจีนเลิงอยู่ไหนตามอยู่ครับตามอยู่เอากลับมาดูสะเดากลับไปดูสะเดาตอนนี้กำลังจะบินแล้วม้วนซ้ายตรงนี้กลับมาม้วนซ้ายตรงนี้กลับมาเดี๋ยวสะเดาจะบิน2ดอกให้ดู2ดอกต่อเนื่องครับ2ดอกต่อเนื่องเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับ
ติดตามอยู่ครับ โอ้โห
ดอกที่หนึ่ง
บินสวยครับพี่เจี๊ยบ
มาถึงดอกที่สองครับ
ดู
มา
นี่สตาร์โตที่เจ้าจูเนียร์บินครับ
แล้วมีดอกที่สามดอกที่สามเตรียมโอ้โห
โอ้โห
มันอย่างนี้
สุดๆครับ
โอ้ยนี่ถ้ารถนี่ไม่พังก่อนนี่ว่าที่แชมป์เหมือนกันครับสะเดานี่
ครับ
เจ้าจูเนียร์นี่ครับเรียกว่าโอ้โหสุดจริงๆอะในรุ่นของปีกนกนี่เคยเข้าไปถึงรองแชมป์ประเทศไทยนะครับ
โอ้โหไปแล้วครับห่างเหินกันไปหลายปีนะครับ
แม่
สนามแบบนี้นะครับพี่เจี๊ยบ
ครับ โอ้โห
เป็นออฟโรด Trophy นะครับโดยมากสนามแบบนี้นะ
ใช่
ก็
เอาแล้วกบคนสร้างบ้านนี่เหยียบหลักลาบกับพื้นไปเลย นาบกับพื้นไปแล้วหนึ่งต้นครับ กบจีเลิงครับมีบวกแล้วตอนนี้
นี่ครับดูการบินโอ้โห
โอ้โห
แบบ
โดดดิ ไม่ได้คิดถึงช่างเลยจะซ่อมได้ขนาดไหน
โอ้โห
มาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับจุดสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหโอ้โห
สนุกจริงๆครับ สนุกจริงๆครับ ลงมาโกยลาครับจากเพชรบุรีล้อโตวิ่งครับไม่ใช่ล้อโตธรรมดาครับเพชรบุรีคนนี้พุงโตด้วย เพชรบุรีพุงโตครับวิ่งนี่พุงนำหน้าเลย
นี่แหละจะชนะกันตอนที่ภูมินี่แหละ
ยกนิ้วเลย มาแล้วครับกบจีนเลิงครับกบคนสร้างบ้านสุพรรณบุรีครับวัดไผ่ลงบัว ลงกดเวลาเหมือนกันโอ้โหคู่นี้นี่บู ไปแล้วครับ หัวเดี่ยวออกไปก่อนครับ แต่ double cab บอกกูไม่เร็วหรอกกูต้องเอาคันนี้กลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ ไอ้แพะบินเจอกระดูกแล้วก้างไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นกระดูกไก่ <laughs> เอาติดครับ หัวเดี่ยวติดครับไอ้ไปเนิบเนิบกูบอกกูไม่เห็นต้องแรงกับมึงเลยกูก็ย่อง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 ไปกูแซงแล้วกูแซงแล้วเห็นไหมกูค่อยๆย่องกูก็แซงแล้วโอ้โห กูไม่เห็นต้องแรงเลย มันอยู่ที่ฝีมือเว้ยไอ้น้องเน่ เอ้ยเอ้ยหัวเดียวบินแล้วโอ้ยพี่เดี๋ยวพี่เมื่อกี้ผมเสียจังหวะไปหน่อยผมไปแล้วผมจะไปเร็วแล้ว ผมจะไปเร็วแล้ว โอสลายุทธบอกว่าเอ็งไปก็ไปเถอะเดี๋ยวกูจะไปแซงมึงข้างหน้าอีกรอบนึง สิทธิศักดิ์นี่คนแตกคอบอกว่าไม่ยอมเว้ยคนแตกคอนี่หัวเดียวครับคนแตกคอนี่หัวเดียวครับเมื่อกี้มันบินสูงเหลือเกิน สลายุทธบอกว่าเอาไปไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปแซงน้องข้างหน้าอีกรอบนึงกูไปของกูเรื่อยๆนี่แหละ อีซูซูครับกับโตโยต้า เอาแล้วโอ้โหคนแตกคอนี่ กะว่าไปนี่โอ้โหแต่ละรอบในรุ่นของปีกนก ตอบครับตอบ ในรุ่นแคริบเบียนเมื่อกี้แจ้งบอกมาวิ่งลายคู่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลายเดียว มาแล้วครับ ในรุ่นของคาริเบียนครับในรุ่นของคาริเบียนมาวิ่งลายคู่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปลายเดียว โอ้โหแตกคอ โอ้ยแตกคอนี่บินอย่างเดียวครับ กองเชียร์สั่งเบาเบาเบากูขี้เกียจซ่อมกูขี้เกียจซ่อมเบา เอาละเอาละแต่ก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูจะเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันพังโอ้โห โอ้โหแพะเอ้ย แต่ละคันนี่ห้ามมองข้ามเลยแพะเอ้ยแพะบิน มาแล้วครับเวลาดีเหลือเกินครับ โอ้โหแรงจริงๆครับ โอ้โหแรงจริงๆครับคนแตกคอ โดดลอยโดดลอยครับเอามาดูเอาสลบไปแล้วหรือไง สรายุทธทีเซอร์วิส อีซูซุ double cab ครับ4ประตู ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ไปเรื่อยๆดีกว่าเขาบอกกูไปเรื่อยๆดีกว่า มาแล้วครับ กองเชียร์ก็บอกเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ มันมีอีกหลายรอบอย่าไปเชื่อกองเชียร์ อย่าให้พังรอบแรกไม่เอา ล้อหน้าเริ่มมีปัญหาแล้วครับยุบจับยุบจับยุบจับครับเบาพี่เบาล้อหน้าล้อหน้า เริ่มมีปัญหาเวลาเด้งเด้งดอนดอนแล้วครับค่อยๆใจเย็นๆพี่อย่าไปเชื่อกองเชียร์มาก เดี๋ยวเราต้องมาซ่อม สรายุทธครับเรียบร้อย คู่ต่อไปหมายเลข3กับหมายเลข50เอ้ยหมายเลข81ครับแต่เป็นของที่ระลึกดีกว่า
ครับปล่อยแล้วครับ
แล้วครับสตาร์ทออกมาครับ สตาร์ทออกไปแล้วคู่นี้ครับ เป็นหน้าที่ของสิทธิศักดิ์ครับคนแตกคอเจอกับสรายุทธครับทีสวิต สิทธิศักดิ์กับชลายุทธครับเขาเรียกไอ้หัวเดียวกับไอ้ตัว
สี่ประตูป่ะ
สี่ประตู เมื่อกี้นี้
อ๋อ สี่ประตูเขาขับรถเขาเรียกว่าเขามาแบบขับรถกินลมป่ะอากาศดีๆอ๋อครับ
นั่นคือขับถูกต้องครับ เขาเลยขับถูกต้องไอ้พวกกระโดดกระโดดแล้วก็ขับไม่ถูกต้อง
ทางไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวทาง
เอามาดู
โอ้
โอ้โห
โห
คนแตกคอครับคนนี้โอ้มันแตกคอกับเพื่อนมาหรือไงยังไงวะเฮ้ยเนี่ย
โกรธเพื่อนมาโกรธเพื่อนมา
โอ้แตกคอกันมาครับโมโหครับ
ระบายในสนามถูกต้องนะครับ
ครับคันนี้เป็นรี
อย่าไประบาย
โวหัวเดียวครับนะรีโวหัวเดียวรถบรรทุกขับสี่
ครับโอ้โหครับ โอ้โห
ตอนนี้รุ่นนี้มีขับเกียร์ออโต้มาแล้วนะส่ง
ใช่
ออกป้ายแดงมีเกียร์ออโต้มาด้วย นะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้จะเป็นเกียร์ออโต้หรือ manual นะครับ
ไม่ใช่ครับเป็นตัวเก่านะครับยังไม่ใช่ออโต้ครับ
ตัวเก่าเป็น manual นะเอาแล้วเอาแล้วครับโดดงัดโดดงัด
ครับเมนนวล โอ้โหดูการโดดแต่ละหลุมโอ้โหเกือบไม่ขาด
แตกคอแตกคอไม่ขาด
หลักล้มไหมหลักล้มไหม
นาบกับพื้นไหมนาบกับพื้นไหมเดี๋ยวต้องดูมีเหตุหรือเปล่า เอาแล้วครับ เอาแล้วเดี๋ยวมาต้องดูครับแตกคอผมภาพจับไปที่ไอ้แตกคอนี่แหละ หรือจะมาทีเซอร์วิสด้วยก็ได้เมื่อกี้ทีเซอร์วิสเข้ามาเหมือนกันครับแตกคอนี่แกขับรถที่บู๊ทะลุทะลวงจริงครับ
โอ้โห สนามนี้เหมือนกับอัดอั้นกันมานะพี่เจี๊ยบ
อัดอั้นจริงๆครับ
โอ้โหมากดกันเต็ม
อัดอั้น
เต็มแบบ กดกันเต็มตีนเลยเต็มคาราเบลเลยนะ
คาราเบล <laughs> เต็มคาราเบล <laughs> เต็มคาราเบลมาเลย
เหมือนไม่ได้แข่งกันมานานนะครับ
โอ
สนามแบบนี้นะครับ
้ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับไม่โดดครับตรงนี้ไม่โดดครับตรงนี้ไม่โดดครับกลัวครับพอบอกว่าถ้าไปเร็วกว่านี้เนี่ยรถมีปัญหาแน่นอน
สนาม
กลัวแล้วครับ ก็ ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณด้วยทุกคอมเมนต์ที่ส่งคอมเมนต์มานะครับอ่านทันบ้างไม่ทันบ้างเดี๋ยวว่าอย่าว่ากันนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะแจกให้กับทีมไลฟ์สดนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เอาละเสื้อรางวัลเรามาแล้ว
ของอะไรเอ่ยจาก
เสื้อรางวัลอะไรแล้ว ลิ้นหลงอ๋อยางลิ้นหลงยางลิ้นหลง
หลินหลงครับหลินหลง ให้เสื้อมา
ลิ้นหลง
เดี๋ยวแจกท่านผู้ชมทางบ้านเลย
เดี๋ยว ลิ้นหลงฝากนะครับลิ้นหลงเดี๋ยวผมฝาก ไอ้เบนซ์ไปนะเดี๋ยวฝากจดหมายฉบับหนึ่งนะครับ
หลินหลงนำเสื้อมาให้นะครับเดี๋ยวแจกครับ ฮัลโหล
ผู้บริหารลิ้นหลงด้วยนะเดี๋ยวผมฝากจดหมายส่งไปที่บริษัทลิ้นหลงสักฉบับหนึ่งนะครับนะ
ครับขอบคุณมาก ครับหลินหลงได้นำเสื้อมาให้ครับพี่เจี๊ยบเดี๋ยวแจกครับผู้ชมทางบ้านไปเลย
โอ้ผมว่าจะให้ทีมงานไลฟ์สดเราแล้วเนี่ย
แล้วเสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มา
โอเคตอนนี้หลินหลงให้มาแล้วครับ
เสื้อ
3 รางวัล
ครับ 3 รางวัลนะครับหลินหลงนะครับ
3 รางวัลครับ นะเป็นเสื้อจากหลินหลงให้มาแล้ว 3รางวัล
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเสื้อเป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ
ครับ ครับก็จะแจกกันไปนะแจก
ดูรถแข่งในสนามก่อน เอาละเข้ามาแล้วครับ มาแบบนิ่มๆนะครับ
ติดตามของรางวัลได้ที่เพจ MT เจริญยนต์หลังจากการแข่งขันไปแล้ว1 อาทิตย์
ครับ
นะครับ1 อาทิตย์หลังจากจบการแข่งขัน1 อาทิตย์
ครับ
นะแล้วก็เขา ไปแล้วครับ เอาแล้วครับ จับตาดูทั้งสองกันครับคันสีขาวเขียวนี่สปป.ลาวครับสปป.ลาวสักบีบีออโต้ช็อป สักบีบีทับบีบีทับกวาง ฝั่งไอออนเลยไปทับกวางไปด้วยสักบีบีออโต้ช็อปครับโอ้เจอกับ นพรัตน์จีนเลิงครับ นพรัตน์จีนเลิงโดนแล้วครับสักก็ไม่ยอมแล้วโอ้โหบูจริงๆครับไอ้สักนี่บูจริงๆ โอ้ไอ้สักนี่บูจริงๆครับสปป.ลาวครับ ธงโบกสะบัดอยู่ด้านบนหลังคานี่ธงสปป.ลาวโบกสะบัดอีกแล้วครับ งานนี้จะมารับขันกับประเทศสปป.ลาวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูครับเอาแล้วนพรัตน์จีนเลิงนพรัตน์จีนเลิงโดดอีกช็อตหนึ่งไปเกาะแท็กให้ดี โอ้โหแต่ละคันในรุ่นนี้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ละคันในรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับฉูยาวๆไปเหมือนกัน สะบัดตรงนี้เดี๋ยวมันดูเขาบอก table top ท้ายงัดถ้ามาช้านี่งัดครับถ้ามาเร็วไม่งัด มาอยู่ที่จังหวะในการเติมคันเร่งเอาแล้วลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วลุ้นแล้วต้องลุ้นแล้วครับ ต้องมาลุ้นแล้วว่านพรัตน์จินเลิงโดดมาขนาดไหนเฮ้ยเฮ้ยจับให้ดีป๊าบก็ให้ฟบก็โอ้โหรอดครับสักไว้ไงสักโอ้โหเฮ้ยหนึ่งหลัก ไม่นาบกับพื้นรอดตัวไปบอย ไม่นาบกับพื้นรอดตัวไป หลักต้องนาบกับพื้นครับ หลักต้องนาบกับพื้นถึงจะมีบวกริบบิ้นขาดบวกครับ โอ้ยโดดในรุ่นปีกนกนี่ นึกถึงรายการออฟโรดโทฟี่เลย ถ้าออฟโรดโทฟี่มีนี่ปีกนกรุ่นแบบนี้นี่สนุกครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว นพรัตน์จีเริงมาก่อนแล้ว มันชื่อเล่นว่าอะไรไว้นพรัตน์นี่ ฮะ ไอ้แบงค์หรือเบนซ์ ฮะ เขียดอ๋อชื่อเขียดพ่อชื่อกบ อ๋อไอ้เขียดครับ โอ้ ไอ้เขียดกดเวลาไปแล้ว โอ้สนุกครับคู่นี้แล้วก็ลงมาแล้วครับสำหรับศักดิ์บีบีออโต้ช็อปครับกดเวลาไปเหมือนกัน ผมกดไปไหม
ใคร
ใครจะยืมให้มาเอาเอง
ก็มาเองนะครับเพราะว่า
แล้วก็
บางที
ตอนจะคืนต้องไปคืนด้วย
ครับ
สตาร์ทออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูในจอท่านผู้ชมครับตอนนี้
ไปแล้ว
นะครับ
สปป.ลาวครับ
สปป.ลาวกับเจ้าเขียดครับลูกชายของกบจินเลิงเขียดจินเลิง
โอ้นี่ท่านผู้ชมจากสปป.ลาวชมอยู่ด้วยกำลังเชียร์สปป.
เอาแล้วสปป.
ลาวกำลังวิ่งครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสปป.ลาวครับ
ลาว สปป. ลาวส่งเอางี้ FC สปลาวทางฝั่งสปลาวส่งหัวใจรัวๆกันมาหน่อยเร็ว มาแล้วก็สวรรณเขตครับ แสงพระจันทร์ครับคุณแสงพระจันทร์หรือเปล่าผมอ่านภาษานะแสงพระจันทร์ครับ
โอ้พี่เจี๊ยบที่เก่งอ่ะภาษาลาวได้ด้วยนะ
สปลาว ผมมีแฟนอยู่ที่นั่นคนหนึ่งแสงพระจันทร์หัวใจรัวๆมาหน่อยแล้วแสงพระจันทร์หัวใจรัวๆมาหน่อย
วันที่สากบสร้างบ้านสู้ๆ
วันวิสาบอกว่ากบสร้างบ้านนี่เจ้าเขียดสร้างบ้านครับสู้ๆครับนะฮะเอาแล้วมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูครับ
สปปลาววิ่งยังนะ
ตอนนี้ วิ่งอยู่ครับกำลังวิ่งอยู่
วิ่งอยู่ใช่ไหม
จออยู่นี่สปลาวตามหลังอยู่ครับ
ไหน อ๋อนี่สปปลาวตามหลังอยู่ธงเนี่ยธงลูกสะบัดอยู่ครับ
ตามหลังอยู่ โอ้วันวิสา
ขอหัวใจรัวๆครับให้กับ นักแข่งและกับ
สปลาวครับคันนี้
เทรนเนอร์นะครับ
ขับโดยเจ้าศักดิ์ไอ้ศักดิ์ครับไอ้ศักดิ์ BB Auto Shop ครับสปลาว
ครับ
BB Auto Shop สปลาวครับไอ้ศักดิ์ครับตามหลังอยู่
ไออีซูซูลาวก็มาแข่งนะครับในงานนี้นะครับ
มา ครับมาครับพี่อะไรนะ
อีทครับอีทเจ้าของอีซูซูลาวนะครับ
พี่อีทวงไฟนะแกทำผมแบบวงไฟเลยอะ
ไม่นั่นแหละ จะบอกว่า ผมดกฉายาของคนผมดกนะครับ
คนผมดกเอาแล้วโอ้โห
โอ้ยบินสวยครับ
เป็นไง ไอ้ศักดิ์บินไอ้
ไอ้โอ้โห
โอ้
ไอ้ปากบินแซงในบนโค้ง
ย ไอ้ศักดิ์บินแล้วแซงด้วยบินแล้วแซงด้วยโอ้
บนเนินเลยโอ้โหแซงบนเนินเลยโอ้โหบินแซงเลยเอาเลยวะ
ไอ้เขียด
สุด
ไอ้เขียดนี่ไอ้งงครับไอ้เขียดหันมางงเอาแล้ว
เอาไปแล้วอ่ะไปอยู่กันเอาเลยวะ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอาแล้วลาแซงแล้วขึ้นแล้วสปปไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ศักดิ์ครับ ไอ้ศักดิ์ BB Auto Shop ครับโอ้เอาแล้ว
เอาแล้วครับ อยู่
ไอ้ศักดิ์ BB Auto Shop ครับตอนนี้ไปแล้วครับรอบนี้
แต่อยู่โค้งนอกเสียเปรียบครับ
ไอ้ศักดิ์ครับ
ลาวสู้ๆครับ
นะ ไอ้เขียดล่วงแล้วครับไอ้เขียด
รับกองเชียร์ โอ้โห
โอ้
ไปแล้วโอ้โห
โห
ครับ
เป็นยังไงไอ้เขียด
นี่เป็นไงครับโอ้โห
เจอไอ้ศักดิ์เป็นยังไง นี่แรงตอนปลายครับไอ้ศักดิ์แรงตอนปลาย
มาแล้วครับ
เข้ามาตกเวลาแล้วครับไอ้ศักดิ์
เอาแล้ว มาหมดเวลาแล้วนี่ครับโอ้โห แบบ
ไอ้เขียดติดลมอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
โอ้โห นี่ พวงมาลัยซ้ายนะครับ
โอ้วิ่งกดเวลาครับจาก BB Auto Shop ครับ โอ้ แรงจริงๆครับแรงตอนปลายแต่ไอ้เขียดนู่นครับติดอีกแล้วครับไอ้เขียด
ไอ้ตรงนั้นไม่ได้เดินไปดูแล้วมันมีอะไรนะพี่เจี๊ยบ
จาก บอกโคลนบอกโคลนครับ
บ่อโคลนใช่ไหม
บอกโคลน
แล้วมันหักศอกขึ้น
ใช่ เจอน้ำฝนไปเมื่อวานนี้นิดนึงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ดีครับที่มันถมมาไม่มีฝุ่นไม่น้ำฝุ่น
โอ้ ไอ้ศักดิ์ครับ
ครับ
เดี๋ยวสปลาวจะจัดแข่งขันสนามใหญ่ในเดือน 5เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง
ใช่ครับเมื่อคืนนี้
ดูก่อนว่า
ไออีทบอกมา
สมาพันธ์จะส่งทีมไลฟ์สดไปหรือเปล่า
ครับสหพันธ์ลาวกับสมาพันธ์ออฟโรดประเทศไทยนะครับ
ผมไม่รู้ว่าสมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทยเขาจะส่งหรือเปล่านะบัม
ไปเจอกัน ครับ
เตรียมตัวไว้แล้วกัน ต้องดูลูกพี่ก่อน
โอ้โห นี่กองเชียร์ลาวเต็มเลยครับ
อ้าว
โอ้โห
หัวใจรัวๆมาแล้วครับแสงพระจันทร์หัวใจรัวมา แสงพระจันทร์หัวใจรัวๆมาธงชาติลาวมากันเต็มพึบมาเลย นะครับ
เผาหน้าไม่ทำงานแล้วครับ
มาแล้วครับไอ้เขียดครับ
โอ้โหไอ้เขียด
ไอ้เขียด จากนี่ครับวัดไผ่โรงวัว นี่ กดเวลาเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับไฟสตาร์ทแล้ว วิ่งเดียวครับวิ่งสบายๆใจเย็นๆ ไปเลข168ครับปรเมศ พันศักดิ์กรุ๊ป168บ่อทองกาลาดครับ เตรียมตัวครับหมายเลข86ครับยานพัฒน์ครับ เจ้าเพนเตรียมตัวแข่งยอมแพ้ถ้าไฟเขียวขึ้นแล้วออกสตาร์ทเนาะพร้อม
ช่องทาง ของมนเอ็ม
ดำพร้อม
นะครับเป็นเฟสนะครับเป็นเฟส เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องไปแล้วนะครับ
ออกสตาร์ทไปแล้วครับคู่แรกครับยานพัฒน์ยอมนะครับเอสนี้ยานพัฒน์ไม่เข้าสตาร์ทนะครับรถมีปัญหาเยอะครับต้องแก้ไข
ขอบคุณครับเป็นบาสโต้ครับที่เข้าใจครับ
ปล่อยให้ ปรเมศครับ ท่านอาจารย์ปรเมศของผมครับ ท่านอาจารย์ปรเมศครับวิ่งออกไปคันเดียวครับเพราะว่าคู่แข่งยอม ใครมีสาย belt เอาไปให้รถของกู้ภัยหน่อยแล้วรถกู้ภัยเขากู้ภัยจริงๆครับแต่เขาไม่มีอะไรไปเลยครับ เป็นรถกู้ภัยจริงๆฮะ ไม่มีสายอะไรสักเส้นหนึ่งเลยฮะ เอาละครับมาดูอาจารย์ปรเมศของผมครับ จอมขมังเวทอีกหนึ่งคนครับ ในสายของบอพลอยกาลาด ปรเมศจอมขมังเวทโอ้โห ไม่ต้องกลัวครับคนนี้ถ้าเราได้จิ้มเนื้อใครแล้วไม่ต้องกลัวครับ การลงลายของเขานี่ถ้าได้จิ้มใครรับรองคนที่โดนจิ้มนี่เจ็บทุกคนครับ <laughs> เจ็บทุกคนละโดนเข็มยังไงก็ต้องเจ็บ <laughs> เอามาแล้วครับอาจารย์ปรเมศครับ อาจารย์ ไปไวๆหน่อยอาจารย์
โอ้โห
อาจารย์ให้ไวหน่อยอาจารย์ <laughs> โอ้ปรเมศครับอาจารย์ปรเมศ
วิ่งคันเดียวนะครับอาจารย์ปรเมศนะครับวิ่งคันเดียวนะครับเนื่องจาก
บ่อพลอยครับกาลาด
คู่แข่งเมื่อกี้นี้ ยังมือใหม่อยู่ครับออกไปก่อนแล้วก็รถไป
ไอ้อ้วนเอารถไถมาเอารถมาโคไปไหน
เสียอยู่กลางสนาม
เอาไปนู่นเหรอกูจะเอาแต่สายเบล
ก็เลยต้องวิ่งคันเดียว
โอ้โห
เพื่อเอาเวลานะครับ
เอาละครับอาจารย์ปรเมศครับ
เมื่อกี้อีกคันหนึ่งคาริเบียนครับไม่เข้าใจครับคือวิ่ง เข้าได้ก็ออกเลยครับ
อาจารย์ปรเมศครับ
โอ้โหหยอดครับ
ย่องย่องย่องมาแล้วครับอาจารย์ปรเมศ ไปแล้วครับ
ใช่ครับรถเกียร์เมื่อกี้เขาไม่เข้าใจครับพอกรรมการยังไม่ได้บอกให้วิ่งครับเขาก็ออกสตาร์ทไปเลยนะแล้วก็
มารอบตัดปรเม
เลยต้องเอารถไถไปกู้อยู่ครับนี่ตอนนี้ยังกู้อยู่กลางสนามยังไม่ออกเลยพี่
ศ โอ้
บัสออโต้ครับ
อาจารย์ปรเมศครับ ติดหรือไม่ติดไม่ติดเว้ยอาจารย์
โอเค
จอมขมังเวทปรเมศจอมขมังเวท เรียบร้อยเว้ย คาถาไหนๆก็คงเอาขึ้นไม่ได้
ไปแล้วนิ่งไปแล้วครับอาจารย์ขมังเวทเป็นไงวะเนินนี่ นิ่งไปแล้วครับ
มันเป็นธรรมชาติ ของเส้นทาง คาถาช่วยไม่ได้แล้วอาจารย์
เอาแล้วครับ ไม่รู้ว่าติดอะไร
เอาแล้วครับติดอีกแป๊กหนึ่งแล้วครับ
ไม่รู้ว่าติดอะไรครับฝั่งนู้นมองไม่เห็นครับ